ช้อนจมค่ะ ทำช้อนยาวกว่านี้หน่อยไม่ได้เหรอ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ softpomzchannel เอาละค่ะ เรากลับมากันกับ part ที่ 2 แล้วนะคะ part ที่ 2 ขนมของกินของเราก็รออยู่แล้วจะเป็นยังไงเราไปดูกันต่อเลยค่ะ ชิ้นต่อมาค่ะ นี่เลยค่ะโอริโอจากเกาหลี นะคะ จริงๆโอริโอหน้าตาก็ไม่ต่างกันค่ะ แต่ที่ต่างกันคือนี่เลยค่ะ มันมีความ thin มีความบางค่ะ เป็นโอริโอเวอร์ชันบางๆนะคะ แล้วก็เป็นรสทีรามิสุ ก็อยากจะรู้ว่าบางจริงไหม เพราะว่าหน้าตาโอริโอตรงนี้เนี่ย มันบางเหมือนแบบเอา Photoshop บีบเอาอะเข้าใจใช่ไหม มันดูแบบมันจะบางอย่างนี้จริงๆเหรอแกด้วยความสงสัยนะคะ แล้วก็อยากจะรู้ก็เลยจะมาเปิดดูกันพร้อมๆกับเพื่อนๆทุกคนเลยมาพร้อมแล้วก็ลุยเลยค่ะ แกะค่ะแกะแต่เด้ หุยนี่ด้านในเป็นอย่างนี้ค่ะเจเด นมีเป็นสองอัน เหมือนกันทั้งสองอันนะคะ ด้านในน่าจะเหมือนกันแต่แบบเป็นแบ่งทานได้โอเคนะเข้าใจแล้วทำไมต้องใส่กล่องนะคะนี่ถ้าถามถึงราคาที่ซื้อมาเนี่ยบอกเลยค่ะว่าลืมค่ะจำไม่ได้แล้วว่าตอนหยิบก็หยิบแล้วก็แบบจ่ายตังค์รวมๆกันกับของคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างงี้ก็เลยไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะคะแต่ราคาน่าจะไม่ต่างกันมากค่ะนี่โอเคงั้นเรามาดูด้านในกันเลยค่ะ จะบางแบบไหนอะไม่เคยเห็นโอริโอบางๆค่ะ1 2 3 จืดเฮ้ย หอมมากทีรามิสุพุ่งเตะจมูกอีกแล้วค่ะดูค่ะเขาบางค่ะบางจริงบางจริงหุยบางกระจี๊ดเลยหุยบางมากหลายคนอาจจะงงว่ามันบางกว่าโอริโอปกติจริงไหมในห้องซอฟมีโอริโอค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนี่เลยนี่เลยค่ะพอดีว่ามีโอริโอของประเทศไทยอยู่นะคะเดี๋ยวเราจะมาแกะเทียบค่ะจะมาดูกันว่าของเกาหลีเนี่ยบางกว่าจริงไหมนี่โอ้โหหนาเลย เทียบกันนี่ เฮ้ยมันบางกว่าจริงๆอะไม่ได้บางแค่เนื้อครีมนะคะเนื้อแป้งก็บางค่ะดูสิ เฮ้ยน่าลองน่าหม่ำค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาทดสอบรสชาติกันเลยต้องบิดออกแล้วชิมครีมไหมอ่ะ1 2 3บิดออก เฮ้ยเป็นประเทศที่ครีมติดสองฝั่งค่ะ ของเรานี่ไม่มีค่ะครีมไม่ติดสองฝั่งค่ะนี่เลยค่ะขออนุญาตวางให้ดูค่ะถ้าเป็นของประเทศไทยค่ะ1 2 3นี่คือความคุ้นชินที่เราเห็นมาตั้งแต่เด็กๆคือถ้าบางทีจะแบ่งกับเพื่อนกินอย่างเงี้ยแฟบเถียงกันอีกค่ะทำไมของแกมีครีมของฉันไม่มีค่ะแต่ที่เกาหลีเขาพัฒนาแล้วค่ะออกแบบมาให้เด็กๆในบ้านสามารถแบ่งกันกินได้โดยไม่ต้องเถียงเรื่องปริมาณครีม อันนี้ซอฟมโนนะคะอาจจะไม่จริงก็ได้ซอฟแค่มโนนะคะโอ้ยเก๋งั้นเรากินประกบกินแหละดีแหละมาค่ะประกบเรียบร้อยนะคะแล้วเราก็หม่ำเลย อร่อยอะ รสทีรามิสุอร่อยมากค่ะทำเหมือนมากเลยอะชอบผิวสัมผัสบางๆแบบนี้อยากให้ในประเทศไทยมีขายบ้างอะ และก็ชิ้นสุดท้ายของเราจ้าดา นี่เลยค่ะมาตบท้ายกันด้วยของคาวนะคะซึ่งจริงๆที่เกาหลีเนี่ยก็ขึ้นชื่อเรื่องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าอันนี้ที่ซอฟเห็นเนี่ยคือที่โดนใจเนี่ยไม่ใช่ความเป็นเส้นค่ะแต่มันมีความเป็นแผ่นๆปั้นๆอะไรก็ไม่รู้ค่ะนั่นแหละค่ะคือสิ่งที่อยากจะรู้ว่าหน้าตาด้านในจริงๆเนี่ยเป็นยังไงดูสิไม่เห็นเส้นเลยอะมาเป็นแผ่นๆอย่างกับหัวไชเท้าฝานบางอะไรแบบนี้ซึ่งเพื่อคลายความสงสัยเรามาแกะดูด้านในกันเลยรสชาติอะไรก็ไม่รู้ด้วยค่ะบอกตรงเพราะว่าอ่านไม่ออก แต่เดาว่าไม่น่าจะเผ็ดนะคะเพราะสีมันแบบว่าดูใสๆใช่ไหมเย้ แกะออกมาแล้วค่ะน้ำหนักก็หนักๆอยู่นะคะมีน้ำหนักประมาณนึงเลยนะคะเนี่ยโอเคค่ะเรามาแกะดูด้านในเลยอยากรู้จังค่ะว่าที่แกะมีทำไมตั้ง3แง่งนะ <laughs> เกิดมาเจอแต่แบบแง่งเดียวค่ะแต่อันนี้เขามีให้3แง่งก็แกะเลยแล้วกันค่ะ1 2 3จุดเดินเฮ้ย ไม่ใช่เป็นเส้นค่ะมาเป็นแผ่น มันคืออะไรอะอุ้ยแต่กลิ่นพี่ลึกมากเลยอะ เฮ้ยกลิ่นอะไรอะไม่รู้จะนิยามยังไง เกิดมาไม่เคยเจอค่ะกลิ่นนี้เฮ้ยมันมาเป็นแผ่นจริงๆค่ะดูสินี่จะแด นี่เลยมาเป็นแผ่นเลยค่ะเฮ้ยข้างในมีความแบบเปียกๆอะหมายถึงว่าไม่ได้อบแห้งมาค่ะเออดูสิเอ้ยอะไรก็ไม่รู้ว่าตื่นเต้นค่ะมีอันนี้นะคะแล้วด้านในก็ให้ช้อนมาน่ารักมากเลยค่ะมีช้อนแล้วก็มีซองๆเป็นเครื่องปรุงค่ะ มีเครื่องปรุงที่แบบเป็นน้ำๆกับผงๆนะคะก็คุ้นเคยกันดีอยู่เนอะแบบนี้ยังไงก็เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะต้องใช้น้ำร้อนค่ะแต่เดี๋ยวเราเทก่อนเลยแล้วกันนะคะก่อนจะใช้น้ำร้อนค่ะนี่เฮ้ยมันคืออะไรอะแก ฉีกเลยแล้วกันนะคะ1 2 3ฉีกดีกว่าค่ะเรากินเป็นไงอะ <laughs> คิ้วกระตุกเลยอะคือกลิ่นอะไรอะ ไม่ค่อยโอเคกับกลิ่นค่ะ <laughs> คือกลิ่นมันแบบ กลิ่นเหมือนนมแอลมอนด์ใช่คือจริงๆซอฟเป็นคนชอบทานแอลมอนด์นะคะแต่พอแอลมอนด์มาแปลงสภาพเป็นนมแอลมอนด์อะอันนั้นซอฟรู้สึกรสชาติไม่ถูกปากนิดนึงนะคือมันมีความปลื้มอะ นั่นแหละคือคำนั้นเลยค่ะอยากให้ดมค่ะลองดมดูใกล้ๆค่ะมีความปลื้มอยู่ในนี้ค่ะกลิ่นเหมือนนมแอลมอนด์มากโอ้โหไม่เป็นไรค่ะเราจะลองกินนะคะเราซื้อมาแล้วค่ะเสียตังค์มาแล้วก็ต้องทดสอบรสชาตินะคะ นี่คือยังทำใจกับกลิ่นไม่ค่อยได้เลย ไม่ <laughs> เป็นไรค่ะใส่น้ำซอสน้ำเซิร์ชอะไรมันอาจจะดีขึ้นค่ะใส่ผงๆก่อนแล้วกันนะคะผงๆลุยค่ะ น้ำผงๆเป็นไง กลิ่นฟักทองค่ะเฮ้ยมันเป็นฟักทองแน่เลยลองดูค่ะลองดูใกล้ๆนะคะนี่ นั่นไงมันเป็นอารมณ์แบบผักๆอะ มันเป็นไม่ใช่ฟักทองแต่มันกลิ่นแบบไข่แห้งๆผสมกับสาหร่ายซึ่งโอเคค่ะ make sense และมันคือผักโรยหน้านะคะแล้วไงต่อเอ่ยผักโรยหน้าผ่านไปซองต่อมาค่ะซองนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวกุญแจระเบิดกลิ่นให้พวกเราได้รู้กันว่ารสชาติน่าจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราแกะเลยค่ะอันนี้แกะซีซัวไม่ได้นะคะเขามีที่แกะให้เรียบร้อยแล้วค่ะ easy cut นะ พร้อมแล้วนะคะเราก็ดึงค่ะชวับชึดนี่ไม่ต้องมีน้ำมันเลอะเปื้อนมือโอ้ดีดีค่ะดีอันนี้ กลิ่นอะไรอะ กลิ่นมันมีความเป็นแบบกระเทียมเจียวผสมพริกไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่ค่ะเราก็เทลงไปเลยค่ะมีความเป็นพริกไทยดำจริงๆด้วยค่ะนี่เฮ้ยกลิ่นน้ำซอสมันหอมนะไอตัวน้ำมันอันเนี้ยโอ้ยกลิ่นหอมแต่ตัวเส้นนี่กลิ่นมันเหมือนนมแอลมอนด์เลยอะเดี๋ยวนะรสชาติมันจะไปกันได้จริงๆเหรอ มัน <laughs> เป็นยังไงอะมันคืออะไรอะใครรู้คอมเมนต์บอกซอฟได้เลยนะคะจะได้แบบเรียกได้ถูกต้องนะคะเพราะซอฟเองก็ไม่ทราบจริงๆโอเคนี่ค่ะพอเราเทได้เสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ค่ะ อันดับต่อมาเราก็เติมน้ำร้อนใส่เข้าไปเลย น้ำร้อนมาแล้วนี่เลยค่ะเราค่อยๆเทนะคะระวังร้อนนะคะเทเลยค่ะชัว โอเค เอาละค่ะตอนนี้เราก็เทน้ำร้อนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็มาทำการรอเขาสักครู่หนึ่งค่ะ โอเคค่ะแล้วตอนนี้แผ่นๆสำเร็จรูปของเราเนี่ยก็พร้อมแล้วเรามาดูข้างในกันเลย เจเด นั่งเพลินไปนิดนะคะประมาณ4 นาทีได้ว้าว เฮ้ยกลิ่นหอมกลิ่นหอมมากหอมค่ะนี่ อยากให้ดูด้านในคนก่อนค่ะเพราะซอฟยังไม่ได้คนเลยนะคะก่อนหน้านี้ เฮ้ยมันคืออะไรอะ เฮ้ยไม่เคยเห็นเนาะแปลกอะมันมาเป็นแบบนี่ค่ะให้ดูเส้นของเขาค่ะ เส้นมันมาเป็นอย่างเงี้ย เฮ้ยกลิ่นโอเคขึ้นนะจากเมื่อกี้นี้งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มจากการซดน้ำมันก่อนเลยนะคะนี่ขอชิมน้ำซุปหน่อยสิ1 2 3รสชาติมันแปลกอะขออีกทีนึงค่ะ คือมัน อร่อยนะคะแต่แปลกๆค่ะมันมีความหอมกระเทียม กระเทียม <laughs> กระเทียมมันก็มีความปลื้มมากนี่ค่ะเราขออนุญาตตักเส้นขึ้นมา ลองชิมเส้นดีกว่าไหม เส้นเขาไม่ได้เป็นเส้นนะคะเป็นป้านๆค่ะรสชาติจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ค่ะเอาแล้วค่ะพร้อมแล้วนะคะ1 2 3มีความไม่กล้าอยู่ในใจ <laughs> เอาใหม่ ก็ มีความเหนียวค่ะ อย่างที่ซอฟบอกไปแต่ว่าประเทศเกาหลีเนี่ยเขาแบบนิยมกินอะไรเหนียวเหนียวไหมต๊อกป๊อกกี้ก็เหนียวนะ ใช่ ไอเนี่ยเหนียวเหมือนต๊อกป๊อกกี้เลย แต่เป็นต๊อกป๊อกกี้เวอร์ชันแบบฝานบางๆค่ะแต่ว่าไอเนี่ยมันต้องเป็นต๊อกป๊อกกี้ยักษ์ๆแน่เลยเนี่ย เอ้ยเป็นไปได้ มันอาจจะเป็นต๊อกป๊อกกี้ยักษ์ๆนึกออกไหมคะแต่เขาก็มาฝาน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  ซึ่งโดยรวมแล้วซอฟว่าผ่านค่ะ อร่อยเลยค่ะ แต่แค่ซอฟไม่คุ้นกลิ่นตอนแรกเลยต้องปรับตัวนิดนึง แต่พอปรับตัวได้แล้วก็รู้สึกว่าเออมันโอเค มันก็ใช้ได้ถึงแม้ว่า มันจะมีความปลื้มแปลกๆ แต่มันก็อร่อยแปลกๆ เช่นกันค่ะ <laughs> ช้อนจมค่ะ ช้อนก็ช้อน ช้อนอย่าเพิ่งจมค่ะ ทำช้อนยาวกว่านี้หน่อยไม่ได้เหรอ เย้ เป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับการรีวิวของซอฟในวันนี้กับของกินขนมจากเกาหลี ถ้าเพื่อนๆถูกใจการรีวิวของซอฟในครั้งนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ซอฟด้วยนะคะ และถ้าเพื่อนๆคนไหนเคยมีประสบการณ์ทานตัวไหนมาเหมือนกันนะคะ ก็อย่าลืมมาแชร์กันคุยกันคอมเมนต์กันได้ที่ใต้คลิปเลยสำหรับสัปดาห์หน้าซอฟจะเอาอะไรมารีวิวอีกอย่าลืมติดตามชมวันอังคารทุ่มครึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้ซอฟขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย